สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ออรี่ก็มาทักทายพี่น้องเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ ออรี่สิมาอัปเดท ผักที่ว่าออรี่ปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะที่ว่าเม็ดไว้วางอาทิตย์ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะ เม็ดแรดิช แตกหน่อแล้วเนาะจ้ะเนาะอย่างงามเลยเต็มกระถางจ้ะแต่ผักชีลาวยังบ่ทันเห็นหน่อเนาะจ้ะเนาะจักสิเกิดให้บ่บุพี่น้องจ๋า <laughs> มื้อนี้ก็ออรี่ก็ขอมา สุขสันต์วันชาติของประเทศนอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะประเทศนอร์เวย์จ้ะเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เพิ่นสิเฉลิมฉลองปกติเพิ่นสิเดินพาเหรดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าเดินพาเหรดรอบเมืองเนาะจ้ะเนาะแต่ปีนี้ อัน ปกติเพิ่นสิเดินพาเหรดรอบเมืองทุกวันที่17พฤษภาของทุกปีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าอันนี้ บัดนี้ปีนี้เพิ่น ปีนี้เพิ่น งดกิจกรรมนี่เนาะจ้ะเนาะอันเพิ่นก็สิ เว้นระยะห่างกันไว้เนาะจ้ะเนาะให้อยู่บ้านกันเนาะจ้ะเนาะ พวกที่อันเพื่อนๆอันประชาชนที่ว่าไปเดินพาเหรดเพิ่นก็เดินอันคือโบกธงอิหยังอยู่เทิงบ้านได้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าคือทักทายกันอยู่เทิงบ้านเนาะจ้ะเนาะพวกอันเพื่อนๆอันประชาชนที่ว่าไปทาง น้ำได้เพิ่นก็ขี่เรือโบกโบกโบกธงกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าจ้ะมื้อนี้ออรี่ก็มี มาอัปเดทเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าอัปเดตอันผักที่ออรี่ปลูกอันไปเบิ่งกันเลยจ้าเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าขอบคุณอย่าลืมมันกดติดตาม กด ติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันสิได้ บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ออรี่ลงไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆจ้ะไปดูกันเลย
พี่น้องจ๋ามื้อนี้มีเรื่องดีๆมาอัปเดต <laughs> นี่จ้ะ ต้นแรดิช เม็ดแรดิชที่ออรี่หว่านมื้อนั้นเนาะจ้ะเนาะ ที่ปลูกไว้มื้อนั้นแตกแล้วจ้ะ มื้อนี้มาถ่ายยามคืนเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋ามาอัปเดต แต่ว่าเม็ดผักชีแหมที่ปลูกสองกระถางบ่ทันแตกแหมจ้ะ ผักชีลาวแหมจ้ะ มันสิเกิดให้บ่ล่ะพี่น้อง ถ้าลุ้นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะลุ้นเบิ่ง สองกระถางผักชีลาว ว่าสิปลูกไว้กินกับขนมจีนเนาะจ้ะเนาะ โอเคเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาเบิ่งว่ามันสิใหญ่เพิ่มบ่เนาะจ้ะเนาะ นี่ โอเคจ้ะพี่น้องจ้า พี่น้องจ๋ามาอัปเดตนี่ยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้า ออรี่มาอัปเดตผักที่ออรี่ปลูกเนาะจ้ะเนาะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เบิ่งเนี่ย กำลังแตกต้นแรดิชเด้อจ้ะนี่ แรดิช แรดิช แต่อันนี้มันคือบ่ทันป่งนี่ ผักชีนี่แหม ผักชีบ่ทันเห็นป่งจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ รอเบิ่งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า นี่แรดิช เกิดเต็มเลยแรดิช โอเคจ้ะ คลิปอันอัปเดตผักก็คือสิส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ
กวางป่ามาเยอะแยะเลยจ้ะพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่จ้ะ กวางฝูงนี่มาตลอดเด้อจ้ะเด้อ ประมาณห้าหกโตนี่ล่ะ หลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่เอามาชม เย่เย่เย่ เพิ่นออกมายามสายๆ เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้คนเฉลิมฉลอง แดดออกเนาะจ้ะเนาะ กินหญ้า กินหญ้า ทุกบ้านในนอร์เวย์สิปักธงเนาะจ้ะเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ถ้ามือสั่น ย่างเข้าป่าแล้ว กินหญ้าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นกินหญ้า น่ารักจ้ะ น่ารัก คิดว่าน่าจะเป็นฝูงเดียวกันที่มาทุกเทื่อเนาะจ้ะเนาะ อยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆ บ้านเด้อจ้ะนี่ นี่จ้ะบ้าน ป่าหลังบ้านจ้ะ แอบเบิ่งกวางมาเที่ยวบ้าน <laughs> สี่ห้าตัวไปไหนหมด เห็นสามตัว มื้อนี้เห็นสามตัว สงสัยอยู่ข้างในจ้ะ ท้องฟ้าแดดนะจ๊ะเนาะ บ่กล้าเปิดประตู ย้านเพิ่นได้ยินเสียงคน ย้านลูกชายไปเห่า ย้านเพิ่นแล่นหนี ย้านเก็บภาพบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง โอเค ก็สิมีครึ้มๆ แหน่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันหนาว ข้างนอกหนาวจ้ะ โอเค มีนกย่างนำมื้อนี้ <laughs> ตัวอื่นก็ย่างเข้าไปหลังต้นไม้แล้วนะจ๊ะเนาะ ลูกชายก็อยากเบิ่งนำแด่ Hi Hi Hi. พี่น้องจ้า มื้อนี้ Aory มีกวางมาหลังบ้านมาให้เบิ่ง กินหญ้าอยู่เนาะจ้ะเนาะ พุ้น มันสิเห็นไกลเนาะจ้ะเนาะ ถ้าถ่ายกล้องนี่เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ้า เห็นบ่เนาะจ้ะ โอ้ย ลมหนาวจ้ะ หนาว หนาว อยู่ในป่าจ้ะ อยู่ในป่า เพิ่นย่างเข้าป่าบางหันนะจ้ะ บางหันมาสามโตจ้ะ ถ่ายได้หลายอยู่จ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งที่ว่า Aory ถ่ายไว้เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ้า ลมจ้ะ ลมหนาว หนาว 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 บรรยากาศรอบๆ นะจ๊ะพี่น้องจ้า โอ้ย หนาว หนาว ครึ้ม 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 นี่นะ เพิ่นเบิ่ง เพิ่นเหลียวเบิ่ง Aory เสยเลยจ้ะ เหลียวเบิ่งเสยแม่จ้ะ เพิ่นบ่ได้ตื่นเต้นอิหยังเลย โอเค ไปละจ้ะ ปล่อยให้เพิ่นกินหญ้าเนาะจ้ะเนาะ